สวัสดีค่ะจากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอของ vivo นะคะ เครื่องนี้เป็น vivo Y12s นะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นจอด้านล่างนะคะ จอด้านข้างนะคะ แล้วก็จอด้านบนนะคะ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ อันนี้เช็คระบบทัชสกรีนนะคะ อันนี้วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ นี่นะคะสีจอ สีจอไม่เพี้ยนไม่มีดิพิเซลนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ ทัชสกรีนได้นะคะ แล้วก็ระบบสัมผัสนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 ดอกจัน0สี่เหลี่ยม อันนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ